คลิปนี้สนับสนุนโดย Piccasus ครับ สวัสดีครับผม KOEY ครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวกล้อง OM System OM ไฟว์ Mark II รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เลย ก่อนหน้านี้นะครับผมก็เคยทำรีวิวตัวกล้อง OM System ที ที เจ็ด ที่จะเป็นตัวกล้อง compact ขนาดเล็ก แล้วผมก็เคยนำกล้อง OM System อี เอ็ม ไฟว์ Mark สาม ไปถ่ายมวยที่เวทีราชดำเนินกับกิจกรรมของ OM System Thailand มาด้วย ก็เป็นกล้องที่ถ่ายได้สนุกทั้งสองตัวเลย แต่สำหรับตัวกล้อง OM System OM ไฟว์ Mark II ก็จะเป็นกล้องที่มีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวมากๆ จากที่ได้ลองใช้งานมาหนึ่งอาทิตย์ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเป็นกล้องที่ใช้งานง่าย ถ่ายสนุก มีการสั่นที่ดีมากๆ เหมาะกับคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพสาย Adventure Outdoor เป็นหลัก และยังเป็นกล้องที่ใช้งานได้ทั้งกับมือใหม่และมือโปรอีกด้วย ก็สำหรับใครที่กำลังมองหากล้อง Mirrorless ขนาดเล็ก พกพาง่าย และใช้งานได้อย่างสมบุกสมบันกับทุกสภาพอากาศ กล้องตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกที่จะมาตอบโจทย์กับใครหลายๆคนอย่างแน่นอน ยังไงก็รอชมรีวิวเต็มๆกันได้เลยนะครับ สำหรับกล้อง OM System OM ไฟว์ Mark II ก็จะมีวางขายทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ก็คือจะมีสีเดิม สอง สี คือสีดำกับสีเงิน และจะมีสีใหม่ล่าสุดอย่างสี Sand Beige ที่เป็นสี limited เพิ่มมาใหม่ด้วย จริงๆแล้ว body สีดำก็จะมีความเท่ มีความดุดันในตัวอยู่แล้ว ส่วนสีเงินก็จะมีความวินเทจแบบกล้องฟิล์มสมัยก่อน แต่สี Sand Beige ที่ผมนำไปใช้มา ก็จะเป็นสีทรายแบบด้านที่ทำออกมาได้สวย ดูดี และยังคงความคลาสสิกเอาไว้ ยิ่งถ้าพกกล้องตัวนี้ไปเดินป่า ก็จะดูกลมกลืนกับธรรมชาติมากๆ โดยรวมผมว่าก็สวยทุกสีเลย แต่ทั้งหมดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแล้วว่าชอบสีไหนกัน ราคาเปิดตัวของกล้อง OM System OM ไฟว์ Mark II Body อย่างเดียวจะมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนถ้าซื้อคู่กับเลนส์ kit mzuiko ระยะ สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เอฟ สี่ ถึง เอฟ ห้าจุดหก ก็จะมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และในช่วงนี้สำหรับคนที่ Pre-order ตัวกล้อง OM System OM ไฟว์ Mark II ทั้งแบบ body อย่างเดียวและเซตเลนส์ kit ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ไปจนถึง สิบสี่ กรกฎาคม ทุกคนก็จะได้รับของแถมเป็นกล้องส่องทางไกลของ OM System มูลค่า ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไปด้วย ยังไงก็รีบๆจองกันได้เลยนะครับ ดีไซน์ของตัวกล้อง OM System OM ไฟว์ Mark II เอาจริงๆหน้าตาก็จะแทบไม่ต่างจากรุ่นที่แล้วเลย อย่างแรกที่สังเกตเห็นเลยนะครับก็คือจะมีการปรับดีไซน์ลดความเหลี่ยมของตัว body ให้ดูมีความทันสมัยมากขึ้น และตรงนี้นะครับก็จะมีการปรับดีไซน์ grip ของตัวกล้องให้เราจับใช้งานได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นแรกคือจะจับได้ถนัดกว่าเดิมพอสมควร แต่สำหรับผมก็ยังไม่ใช่ grip ที่จับได้ถนัดเต็มมือที่สุด เพราะด้วยความเป็นกล้อง Mirrorless ที่มี body ขนาดเล็ก ซึ่งจะมีน้ำหนักที่เบาเพียง สี่ ร้อยสิบแปด กรัมเท่านั้น ก็จะเป็นน้ำหนักที่รวมกับแบตเตอรี่แล้ว แล้วก็ถ้าเรานำไปจับคู่กับเลนส์ prime อย่าง mzuiko สิบเจ็ดมิลลิเมตรกับตัว ยี่สิบห้ามิลลิเมตร f หนึ่งจุดแปด ii ก็จะมีน้ำหนักรวมกันประมาณ ห้าร้อย กว่ากรัมเท่านั้นเอง เรียกว่าเป็น setup เล็กๆ ที่น่าใช้มากๆ หรือถ้านำมาจับคู่กับเลนส์ kit เอาจริงๆ จากที่ผมไปใช้งานมา คุณภาพก็ไม่ได้แย่เลย พอตัวกล้องใช้เป็นเซนเซอร์ Micro Four Thirds ก็ต้องเอาระยะเลนส์ไปคูณ สอง เราก็จะได้ระยะที่เทียบเท่ากับเลนส์ full frame ก็คือเลนส์ตัวนี้จะมีระยะ ยี่สิบแปดถึงสามร้อยมิลลิเมตรก็จะเป็นเลนส์ที่ใช้งานได้ครอบคลุมมากๆ หรือถ้าใครต้องการเลนส์ที่มีคุณภาพสูงจริงๆ ก็แนะนำเป็นพวกเลนส์ Pro อย่างตัว mzuiko สิบสองถึงสี่สิบมิลลิเมตร f สองจุดแปด Pro ก็จะเป็นเลนส์ที่ผมชอบ แล้วก็ใช้บ่อยที่สุดในทริปนี้เลย แล้วก็ดีไซน์ body ในส่วนอื่นๆ ก็จะแทบไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมเลย ก็คือทางฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง อันนี้ส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้สึกเป็นปัญหาเท่าไหร่ที่ปุ่มเปิดปิดมันมาอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ อันนี้ก็เปิดปิดได้ง่ายมากๆ แต่ว่าถ้าคนที่ชอบ operate มือเดียวเนี่ยก็คงอยากให้ตัวปุ่มเปิดปิดมันมาอยู่ฝั่งนี้มากกว่า แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะมีปุ่ม continue shooting กับด้านล่างก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดตัวจอมอนิเตอร์มาให้ แล้วก็ทางฝั่งขวาตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม dial สำหรับการปรับโหมดต่างๆนั่นเอง แล้วก็จะมีวงล้อสำหรับปรับ shutter speed กับด้านหน้าก็จะเป็นการปรับค่ารูรับแสง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม shutter ในตัว ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม record ขนาดเล็ก และตรงนี้นะครับจากที่เป็นปุ่ม อี วี ในรุ่นที่แล้ว เขาจะเปลี่ยนมาเป็นปุ่ม ซี พี หรือปุ่ม computational mode ที่ถ้าเรากดปุ่ม ซี พี ค้างไว้ และทำการหมุนตัว dial ด้านหลัง ก็จะสามารถเปลี่ยนโหมดลัดอย่าง High Res Mode Live เอ็น ดี หรือตัว Multiple Exposure ได้นั่นเอง ปุ่มนี้ก็จะช่วยให้เราเปลี่ยนโหมดได้สะดวกรวดเร็วขึ้นมากๆ ที่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีปุ่มลัดมาให้หนึ่งปุ่ม แล้วก็ทุกครั้งที่เรากด Record วิดีโอที่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีสถานะไฟสีแดงเตือนขึ้นมาแบบนี้ด้วย ก็จะเหมือนเป็นไฟ Tally Light บอกว่ากำลัง Record วิดีโออยู่นะครับ อันนี้ก็ดีมากๆ แล้วก็ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นการสลับโหมดการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโอ ถ้าเราตั้งไว้ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายภาพ แล้วก็ถ้าดันลงมาด้านล่างก็จะปรับไปเป็นการถ่ายวิดีโอ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ชอบการเปิดปิดตัวกล้อง โดยการเปิดฝั่งซ้ายเนี่ย อันนี้เราก็สามารถเข้าไปปรับ custom ปุ่มนี้ให้เปลี่ยนมาเป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง โดยการ operate มือเดียวก็ได้เหมือนกัน ส่วนพวกปุ่มอื่นๆด้านหลังก็จะเหมือนเดิมทั้งหมดเลย แต่ว่าที่ผมชอบมากๆเนี่ยก็คือเราสามารถเข้าไป custom ปุ่มทั้งหมดที่อยู่ในตัวกล้องได้ ตามรูปแบบการทำงานของเราได้เลย แล้วก็ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ เอส ดี card มาให้ หนึ่ง ช่อง และช่องนี้นะครับก็จะรองรับ เอส ดี card คุณภาพสูงได้ด้วย ตัวกล้อง om5 Mark II ก็ยังใช้แบตเตอรี่เป็นแบบ บี แอล เอส ห้าสิบ แบบเก่า ที่จะมีความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิแอมป์ซึ่งเราจะถ่ายภาพได้เพียง สามร้อย ภาพ อันนี้ผมว่าเขาก็น่าจะอัปเกรดมาเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ได้แล้ว เพราะว่าตัวแบตเตอรี่จะหมดเร็ว และได้ใช้เวลาชาร์จค่อนข้างนาน แล้วก็ถ้าใครได้ใช้งานตัวกล้องทั้งวัน ผมก็แนะนำให้มีแบตเตอรี่เตรียมไว้สัก สี่ ก้อนเป็นอย่างต่ำ แต่ว่าในรุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีการเพิ่มพอร์ต ยู เอส บี Type C เข้ามาให้ในกล้องตัวนี้แล้ว โดยช่องนี้นะครับเราสามารถเสียบชาร์จไฟกับ power bank ได้ แต่ว่าเราจะชาร์จไฟได้กำลังไฟสูงสุดเพียง ห้า วัตต์เท่านั้น แล้วก็พอร์ต Type C ตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไว้โอนถ่ายข้อมูล รวมไปถึงสามารถใช้เป็นกล้องเว็บแคมได้ด้วย แล้วก็ถัดมาที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ต Micro เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นรีโมทชัตเตอร์ส่วนช่องด้านบนสุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับต่อตัวไมค์นั่นเอง แล้วก็กล้องตัวนี้ก็จะไม่ได้มีพอร์ตหูฟังมาให้ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องมองภาพแบบ โอ แอล อี ดี ที่จะมีความละเอียด ส องจุดสามหก ล้าน dot ด้านข้างตรงนี้ก็จะปรับสายตาได้ แล้วก็จะมีเป็นจอ flip touchscreen อันนี้ก็หมุนได้รอบทิศทางเลยนะครับนี่ใช้งานสะดวกมาก แต่ว่าที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือด้านในเนี่ยเขาจะมีเมนู ยู ไอ รูปแบบใหม่ใส่มาให้ในรุ่นนี้แล้ว ก็จะเป็นเมนูเดียวกันกับตัว โอ เอ็ม วัน ตัวเมนูของกล้อง OM System ส่วนตัวผมว่าก็ใช้งานได้สะดวก ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร และจุดแข็งที่สุดของกล้อง OM System โอ เอ็ม ไฟว์ Mark ทู ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความทนทาน โดยโครงสร้างด้านในจะใช้เป็นแมกนีเซียมอลลอย ส่วนด้านนอกก็จะใช้เป็นวัสดุโพลีคาร์บอเนตแบบเสริมใยแก้ว ซึ่งจะทำให้เราสามารถหยิบตัวกล้องออกมาใช้งานได้ทุกสถานการณ์ และจะเหมาะมากๆกับตอนที่เราท่องเที่ยว หรือยิ่งในตอนที่เราต้องเจอกับสภาพอากาศที่ไม่แน่นอน โดยกล้อง โอ เอ็ม ไฟว์ Mark ทู จะมี Weather Seal มาให้ที่รอบๆตัวบอดี้กล้อง และจะทนความเย็นได้ถึงลบสิบองศาเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นฝุ่น หรือในสถานการณ์ที่ฝนตก เราก็แทบไม่ต้องกังวลอะไรเลย แต่ตรงนี้ถ้าเราต้องการใช้งานตัวกล้องแบบเต็มระบบจริงๆ ผมก็แนะนำให้ใช้งานกับเลนส์ที่มี Weather Seal ในตัวด้วย ซึ่งเลนส์ส่วนใหญ่ของ OM System ก็จะรองรับการป้องกันฝุ่น หรือการละอองน้ำได้อยู่แล้ว ตัวกล้อง OM System โอ เอ็ม ไฟว์ Mark ทู ก็ได้ใช้เซ็นเซอร์ขนาด Micro Four Thirds ความละเอียด ยี่สิบจุดสี่ ล้านพิกเซล และได้ใช้หน่วยประมวลผลเป็น ทู Pix เหมือนกับรุ่นก่อนหน้านี้ทั้งหมด โดยตัวกล้องนะครับก็จะถ่ายภาพได้ความละเอียดสูงสุดที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล และสามารถถ่ายวิดีโอได้คุณภาพสูงสุดที่ Cinema โฟร์ เค ยี่สิบสี่ เฟรม per sec โฟร์ เค สามสิบ เฟรม per sec และ หนึ่งพันแปดสิบ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec เท่านั้น ถ้าพูดถึงการถ่ายวิดีโอก็เป็นสเปคที่หลายๆคนไม่ได้คาดหวังเอาไว้อย่างแน่นอน แต่นี้ผมก็ไปลองทดสอบถ่ายวิดีโอมาด้วย โดยในตัวกล้องนะครับก็จะมี Picture Mode ให้เลือกใช้งานทั้งหมด สี่ แบบ อันนี้ส่วนตัวผมก็เลือกใช้เป็นตัว OM-LOG สี่ร้อย ของเขา แต่ว่าตัว LUT ที่ผมเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บ Official อันนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยทำ LUT ตัวนี้ออกมาเอง ก็ดูโอเคกว่าเดิมเยอะเลย ถ้าใครต้องการใช้งาน LUT ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย ทุกคนก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด แล้วก็นำมาใช้งานกันได้เลยนะครับก็จากที่ผมได้ไปใช้งานตัวกล้อง om5 mark ทู มา ผมว่าก็จะเป็นกล้องที่เน้นการถ่ายภาพมากกว่าการถ่ายวิดีโอ เพราะเขาจะมีเครื่องมือและฟีเจอร์ต่างๆ ที่จะมาช่วยให้การถ่ายภาพกลายเป็นเรื่องง่ายๆไปเลย โดยระบบโฟกัสของกล้องตัวนี้ก็ได้ใช้เป็น Face Detection กับ Contrast Detection ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุด ซึ่งตัวกล้องจะสามารถ tracking ติดตามใบหน้าคนและดวงตาได้ แต่น่าเสียดายที่ไม่มีระบบตรวจจับ subject อื่น เช่นพวกยานพาหนะ แมลง หรือสัตว์ได้และจากที่ผมไปใช้งานกล้อง om5 Mark ทู มา อันนี้ผมก็ขอยกให้เป็นกล้องที่มีการสั่นที่ดีที่สุดตัวหนึ่งเลย เพราะเขาจะมีการสั่นในบอดี้ ห้า แกน ที่จะกันสั่นได้ถึง หกจุดห้า stop และถ้าใช้งานกับเลนส์ที่รองรับ ก็จะกันสั่นได้สูงสุดถึง เจ็ดจุดห้า stop เลย โดยในโหมดวิดีโอก็จะมีการสั่นให้เปิดใช้ สอง ระดับด้วยกัน ก็คือแบบ M ไอ เอส สอง ที่จะไม่โดน crop ภาพเลย และแบบ M ไอ เอส หนึ่ง ที่จะกันสั่นได้ดีกว่าเดิม แต่จะโดน crop ภาพเข้าไปประมาณหนึ่ง และนี่ผมก็ลองเดินถือถ่ายวิดีโอแบบคนปกติ การสั่นก็ถือว่าทำได้ดีมาก แต่ว่าถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอตัวการสั่นก็จะทำงานได้ดีที่สุดในตอนที่เราถือถ่ายวิดีโอแบบ handheld นิ่งๆ และยิ่งถ้าเป็นกับการถ่ายภาพคือทำได้ดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะเลย โดยรูปภาพที่ผมถ่ายมาทั้งหมดก็จะเป็นไฟล์ JPEG แล้วก็ใช้ Picture Mode เป็น Natural อันนี้ผมก็ปรับการตั้งค่าเพิ่มในตัวกล้องนิดหน่อย แต่ว่าภาพที่ทุกคนเห็นตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำการปรับแต่งภาพเพิ่มเติมเลย เพราะว่าวันที่ผมรีวิวเนี่ย ตอนนี้ไฟล์ RAW ยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่ากล้องตัวนี้ก็จะเหมาะกับการถ่ายภาพเป็นหลัก ก็คือตัวกล้อง om5 mark ทู ก็จะถ่ายภาพต่อเนื่องได้ความเร็วสูงสุดที่ สามสิบ เฟรม per sec แต่จะเป็นการใช้ Electronic Shutter และการโฟกัสก็จะถูกบังคับใช้เป็นแบบ Single เอ เอฟ อย่างเดียว ซึ่งถ้าเราต้องการใช้ระบบ Auto Focus ที่เป็นแบบ Continue เราจำเป็นต้องปรับลด speed ลงมา ก็คือแบบ Sequential ธรรมดา โดยถ้ามีรูปหัวใจตามหลัง ก็จะเป็นการใช้ Electronic Shutter แต่ถ้าไม่มีรูปหัวใจก็จะเป็นการใช้ Mechanic Shutter ที่ความเร็ว สิบ เฟรม per sec เท่านั้น โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอีกสถานการณ์ก็จะเป็นการถ่ายภาพที่ต้องการคุณภาพสูง ซึ่งตัวกล้องก็จะมีฟีเจอร์หลายตัวให้เราใช้เยอะมากๆ อย่างเช่นโหมด Focus Stacking โหมด เอช ดี อาร์ และโหมด Multiple Exposure หรือการถ่ายภาพแบบซ้อนภาพนั่นเอง แต่โหมดที่ผมชอบและใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นโหมดการถ่ายภาพแบบ High Res ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่ในตัวกล้องจะมีให้เราเลือกเป็นแบบการถ่ายภาพบนขาตั้งกล้องแบบปกติ กับอีกแบบที่ผมว้าวมากๆ ก็คือเราสามารถถือถ่ายภาพแบบ High Res Shot แบบ Handheld ได้เลยตรงนี้ผมก็ไม่ต้องไปคอยตั้งขาตั้งกล้องให้เสียเวลา แล้วก็ให้ระบบกันสั่นในตัวกล้อง ช่วยในการถ่ายภาพคุณภาพสูงแบบนี้ออกมาได้ง่ายๆเลย อีกโหมดที่ผมชอบที่สุดในตัวกล้อง om5 Mark II คือเราสามารถเข้าไปเปิดโหมด Live เอ็น ดี สำหรับการถ่ายภาพแบบลาก Shutter Speed อย่างเช่นการถ่ายภาพน้ำตก หรือไฟรถได้ โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องใช้ เอ็น ดี Filter หรือขาตั้งให้วุ่นวายเลย แต่โหมดนี้ก็จะเปิดใช้กับการถ่ายภาพได้เท่านั้น ก็จะใช้กับการถ่ายวิดีโอไม่ได้ ด้านในก็จะมีให้เลือกเป็น เอ็น ดี สอง ถึง เอ็น ดี สิบหก ทั้งหมด สี่ ระดับ อันนี้ผมก็สามารถถือตัวกล้องถ่ายน้ำตกแบบ Handheld และจะได้ภาพสวยๆแบบนี้ออกมาได้อย่างง่ายดายเลย ก็เป็นอะไรที่ easy มากๆ คือต้องบอกเลยนะครับว่ากล้องตัวนี้ก็เป็นกล้องที่ผมนำไปถ่ายพวกธรรมชาติ หรือนำไปถ่ายน้ำตกได้สนุกที่สุดแล้ว อันนี้ผมก็ชอบมากๆ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการถ่ายภาพตอนกลางคืน ที่ในรุ่น om5 Mark II เขาจะมีการเพิ่มตัว Night Vision ให้เรามองเห็นภาพในที่แสงน้อยมากๆ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเราสามารถเข้าไปเปิดโหมดนี้ได้ในการตั้งค่าตัวกล้อง แล้วก็สามารถมองผ่าน Viewfinder หรือว่าจะมองผ่านตัวจอ แอล ซี ดี ก็ได้ อันนี้คือช่วยได้เยอะจริงๆ นอกจากนี้นะครับเขาจะมีโหมด Starry Sky Auto Focus ที่ตัวกล้องจะทำการค่อยๆไล่โฟกัสให้กับการถ่ายดาวในตอนกลางคืนได้ด้วย จากที่ผมไปทดสอบคือใช้งานได้จริง ตัวกล้องก็โฟกัสดาวได้แบบง่ายๆเลยจากที่ผมไปถ่ายภาพมาแล้วก็กลับมาดูภาพที่บ้านเนี่ย อันนี้ส่วนตัวผมก็ประทับใจกับเรื่องรายละเอียด สีสัน รวมไปถึงคุณภาพของภาพที่ได้มามากๆ ก็เป็นกล้อง Mirrorless ขนาดเล็กอีกตัวที่สามารถจบหลังกล้องได้ดี แค่เราต้องตั้งค่าให้เหมาะสมกับการถ่ายภาพของเราแค่นั้นเอง ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ โอเคครับผม และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิวตัวกล้อง OM System om5 Mark II ตัวนี้เลยนะครับโดยรวมผมว่ากล้องตัวนี้ก็ทำออกมาตอบโจทย์กับสายท่องเที่ยวที่เน้นการใช้งานตัวกล้องกับทุกสภาพอากาศ โดยที่เราแทบไม่ต้องกังวลอะไรเลย ก็คือถ้าเกิดฝนตกเนี่ยเราก็ยังสามารถหยิบตัวกล้องออกมาใช้งานได้อย่างสบายใจ อีกอย่างคือการสั่นในตัวกล้องก็สามารถทำงานคู่กับฟีเจอร์ High Res Shot หรือตัว Live เอ็น ดี ได้อย่างน่าเหลือเชื่อมากๆ อันนี้คือผมประทับใจจริงๆนะครับก็สำหรับใครที่สนใจตัวกล้อง om system om5 Mark II ตอนนี้ทุกคนก็สามารถ Pre-order และสามารถสั่งซื้อได้ที่ Piccasus หรือที่ร้าน Big Camera ทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปกับ Channel KOEY WITH MIEW ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ